เหรียญ เหรียญพระองค์นี้นะครับ บ่ฮู้ว่านะครับเป็นปีใดนะครับ แล้วก็ผมบ่แม่นเซียนพระครับ ผมเป็นเซียนไก่ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีสุขุคนครับ อ่า พอดีได้เบิ่ง YouTube นะครับ เห็น อ่า พระเครื่ององค์หนึ่งนะครับ ที่เป็นกระแสอยู่ บังเอิญว่ามันคล้ายๆกับพระเครื่องที่ผมเก็บไว้นะครับ ซึ่งพระเครื่ององค์นี้นี่ อ่า แฟนผมครับเป็นผู้ได้มา แต่ว่านี่เป็นของ ของที่ระลึกของขอบคุณจาก อ่า คุณครูเกษียณอายุราชการ บ่ฮู้ว่า อ่า จะให้อิหยังแทนคำขอบคุณของเพิ่นที่เฮ็ดงานให้ เพิ่นก็เลยให้พระเครื่องมา บัดนี้แฟนผมก็เลย อ่า บ่ฮู้ว่าเป็นพระอิหยัง ผมก็เลยเก็บถิ้มไว้ครับ ถิ้มไว้ซื่อๆ แต่บังเอิญว่ามัน มันคล้ายๆกัน แต่บ่ไปเบิ่งนะครับว่าเป็นจั่งใด ไปเบิ่งกัน นี่ครับพี่น้อง อ่า ซึ่งอยู่ในถุงนี่แหละ ผมเก็บไว้ดนเติบแล้วล่ะครับ ดนละ บ่ได้ใส่ใจแล้วก็บ่ฮู้เรื่องเกี่ยวกับพระครับ ก็เลยทำคลิปออกอันนี้ออกมา มาถามผู้รู้ครับว่าเป็นพระอันใดนะครับ แต่ที่แน่รู้แต่ว่าเป็นหลวงปู่ทวดครับ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ ออกจากถุงนะครับ ให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดครับ ทรงเสมานะครับ เป็นใบเสมาบอกอย่างนี้แหละ นี่ครับ นี่ครับ นี่ข้างหน้านะครับ บ่ฮู้ว่าปีใดนะครับ น่าจะผ่านการใช้งานมาแล้วครับ เพราะว่าจมูกเพิ่น เพิ่นมีส่วนสึกหรอนะครับ นี่ บ่ฮู้ว่าเป็นหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดหรือเปล่านะครับ ผู้ใดรู้คอมเมนต์บอกให้นะครับผม นี่ด้านหน้านะครับ นี่เบิ่งขอบครับ ขอบนี่น่าจะเป็นขอบมีตะไบตัดครับ ไม่ชัดนะ เป็นรอยตะไบตัดนะ บ่น่าจะปั๊มครับ ด้านหลังครับ นี่ด้านหลังนะครับ บ่อยากชัดปานใด เขียนว่า หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดครับ ด้านหลัง ขอบน่าจะนุ่นดีนะครับ อาจจะคลิปยาวแน่เด้อครับผม นะ ดูหูครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลัง ด้านหน้า พยายามจะเฮ็ดให้มันชัดๆนะครับ แต่ว่าบ่แน่ใจ สภาพน่าจะผ่านการใช้งานแล้วล่ะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแท้บ่นะครับผม โอเคครับผม ครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ อ่า เหรียญ เหรียญพระองค์นี้นะครับ บ่ฮู้ว่านะครับ เป็นปีใดนะครับ แล้วก็ผมบ่แม่นเซียนพระครับ ผมเป็นเซียนไก่